ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คะไม่มีอะไรทำเธอคนนี้ได้นะคะ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลของเราเลย พี่พีเคก็คงจะเจอเขาแบบว่าอยู่เป็นประจำน้องก็เจอเป็นอยู่เนืองๆพี่เป็กกี้นั่นเองพิธีกรสาวแสนสวยของเรา บูมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพี่เป็กกี้เนี่ยอายุเลขสี่แล้ว ซึ่งแฟนก็คือนี่จ้า
คุณถาอายุอ่อนกว่า สิบสามปี
เอเย่นของหนูเอเย่นของหนูอ่อนกว่าถึงสิบสามปีเต็มที่ไปเลย
อ่ะ ตอนนี้เธออยู่กับพวกเราแล้วนะครับ เป็กกี้ศรีธัญญาสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่เป็กกี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เป็กกี้
คุณบูม
เลขสี่แล้วจริงเหรอ
อะไรนะ
เลขสี่แล้วจริงเหรอ
เลขสี่กว่าแล้ว
จริงเหรอ
จริงค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้นะ ไม่ว่าใครที่กำลังทำอะไรอยู่นะคะ อยากจะบอกว่าหยุด หยุดก่อน เพราะว่าอะไรวันนี้เรามารายการคนกันเองทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช
คุยแซ่บโชว์นะคะ
่
เราจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน วันนี้เป๊กจะแจก แจก แจกแบบไม่มียั้ง แจกแบบไม่มีหยุด กล่องตรงหน้าเห็นไหมคะคุณบูมขาคุณพีเคขา
ค่ะ
ยังไง
คุณผู้ชมค่ะนี่คือกล่องปริศนาของเราค่ะ กล่องปริศนา Trylagina เดี๋ยวเราจะโยนกล่องปริศนาตรงนี้นะคะ มูลค่าหลายพันบาทให้คุณผู้ชม เพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ชมได้ของแจกแบบเยอะวันนี้
เป็กกี้เพื่อความสบายใจพี่ขอเป็นคนโยนกล่องเขาจะได้รู้ว่าเราไม่ได้เตรียมกัน
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
ได้เลยทางนี้ต้องให้พี่เลยนะใช้กำลังนะเพราะฉะนั้นห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดคุณผู้ชมขาตั้งตารอให้ดีอย่างที่คุณบูมโปรยไว้ว่าสี่สิบกว่าแล้วเหรอบูมก็ตกใจพี่เองก็ตกใจไม่อยากให้มาถึงจุดนี้เลยปีนี้สี่สิบสองแล้วค่ะคุณผู้ชมและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยเป๊กเป็นคนทำงานหนักมากนะคะอีเวนต์ก็หนักรายการก็หนักเพราะว่าอยากได้ตังค์ล่ะค่ะและที่สำคัญแฟนก็หนักเลยเพราะว่าอะไรแฟนอายุเด็กกว่าใช่ไหมล่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองแต่ว่าเป๊กก็มีช่วงเวลาเผลอค่ะเผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมค่ะไม่ดูแลตัวเองนะคะหน้าพังยับเยินค่ะคือหน้าเป๊กก็อย่างเห็นในรูปเลยหน้าแห้งค่ะหยาบกร้านมากคุณริ้วรอยนี่มันโหดร้ายมากๆนะยิ่งสามสิบขึ้นสี่สิบขึ้นนะมันมาเต็มเลยอะมันมาไม่ธรรมดามันชวนเพื่อนมาด้วยร่องแก้มที่ว่าลึกอยู่แล้วก็ลึกเข้าไปอีกร่องน้ำหมากนี่คือเหมือนน้ำหมากคนทั้งโลกมาถมอยู่ที่หน้าเป๊กอะคือมันชัดมากจุดดำจุดแดงโหนกแก้มคือมันแบบมันโหดร้ายอะทีนี้เราทำงานพิธีกรเราเห็นค่ะเราเห็นสินค้ามาขายในทีวีเยอะหลายตัวมากเป๊กเล็งนะก็เห็นหลายตัวค่ะมาแป๊บๆแล้วก็หายไปคุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้ตัวที่เป๊กกำลังจะพูดถึงเนี่ยนะคะเขาอยู่ในวงการมานานมากปีนี้เป็นปีที่สิบสี่ของเขาแล้วแล้วทุกคนที่ออกมาพูดให้เขาก็น่าเชื่อถือทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนหน้าดีมากเป๊กเจอคนนี้ค่ะคุณพี่ปุ้ยพี่มนต์วันเป๊กอยากรู้ว่าใช้จริงไหมพี่ถามพี่พี่ปุ้ยใช้จริงไหมพี่ปุ้ยบอกว่าแกแบรนด์นี้แกต้องใช้จริงก่อนนะสัก
ค่ะ ค่ะ จริง ค่ะ
สามสี่ เดือนเขาถึงค่อยออกมาพูดเป๊กก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งขนาดเป๊กเคารพพี่ปุ้ยนะคะ
ค่ะ
เป๊กเชื่อคนนี้ค่ะคุณพี่ปานธนพรคนนี้ทำให้เป๊กแบบมั่นใจเลยย้ำชัดเพราะว่าอะไรคุณพี่ปานเขาไม่เคยออกมาพูดให้สินค้าตัวไหนเลยคุณผู้ชม
ใช่
แล้วเขาออกมาพูดให้ตัวนี้เป๊กก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้ละต้องใช้ตามแล้วเราจะได้ฟื้นฟูหน้าเราบ้างพอรู้ว่าพี่ปานใช้จริงเป๊กโทรเลยค่ะที่หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด ช่วงแรกค่ะที่เอามาใช้เนี่ยที่เขาเคลมบอกว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นคุณบูมคะคุณพีเคคะคุณผู้ชมคะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วที่สำคัญนะเป๊กใช้เป๊กไม่แพ้เลยใช้ไปสักระยะหนึ่งเฮ้ยมันปิติอะเพราะว่าอะไรหน้าเรามันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอิ่มน้ำฟูขึ้นยิ่งใช้ไปสักระยะหมดไปประมาณสองกระปุกนะคุณผู้ชมค่ะริ้วรอยหน้าผากรอบดวงตาเนี่ยมันตอบโจทย์เรามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยฉันไปอยู่ไหนมาทำไมฉันไม่รู้จักครีมตัวนี้คือมันดีขึ้นมากตีนกาแลดูจางลงจุดดำจุดแดงคุณผู้ชมโหนกแก้มตรงนี้คือมันกระจ่างใสขึ้นนะคะเป๊กอะไปเที่ยวมาล่าสุดตุรกีอากาศเย็นนะแต่แดดแรงมากแล้วกลับมาคือหน้าเป๊กชนะเวอร์ใครที่ยังไม่ได้ลองค่ะเป๊กอยากให้ลองนะคะอยากให้ลองสักทีจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาพูดพูดกันเนี่ยมันดีจริงไหมค่ะคุณคะวันนี้เป๊กมีโปรที่เอามาให้เรียกว่าต้องบอกทุกคนเลยนะคะใครที่รู้จักกันใครที่รอคอยนะคะโปรนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดใครที่ไม่รู้จักวันนี้อยากให้เปิดใจค่ะเพราะว่าแค่ของแถมฟรีที่เอามาให้ก็เรียกว่าคุ้มมหาคุ้มเป๊กบอกเลยนะตั้งแต่พูดให้Trylaginaมาเนี่ยนะคะคือโปรเนี้ยคือต้องเป็นดอกจันไว้ในใจเลยเป๊กเองยังว้าวเลยอ่ะคือแบบเฮ้ยมันคุ้มขนาดนี้เลยเหรอไม่เคยมีมาก่อนเรื่องเงินอ่ะทุกคนเครียดแต่วันนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะคือมีตอนไหนค่อยว่ากันแต่ที่สำคัญคุณต้องกดโทรมาจองสิทธิ์ให้ทันก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเอาโปรนี้ให้ได้เชื่อเป๊กอันดับแรกนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้คือแบบนี้กดก่อนเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
ค่ะ
ไลน์ แอด Trylagina สองร้อยสายเป๊กให้ตรงนี้เต็มไม้เต็มมือหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสองแถมสเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่งตรงนี้ว่าบึ้มบั้มแล้วอ้า
เยอะมากอะ
ไม่ค่ะไม่พอห้าชิ้นดิฉันให้ไม่พอคือมันธรรมดาไปคุณกำโทรศัพท์แน่นแล้วอย่ากำอย่างเดียวกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอด Trylagina ด้วยต่อจากนี้ค่ะห้าชิ้นที่อยู่ในมือเป๊กไม่พอเพราะฉะนั้นอย่ากระพริบตาเราจะให้หนุ่มหล่อที่สุดที่อยู่ตรงนี้นั่นคือคุณพีเคนี่เพราะเขาเป็นหนุ่มเดียวเลยนะคะอยู่ตรงนี้พี่พีเคโยนกล่องหน่อยอะไรก็ตามที่อยู่ด้านบนเราให้คุณผู้ชมเลย
เฮ้ย
เอายัง
จริงๆเอาเลย
อ้าว
หนึ่ง
โยนกล่องปุ๊บอะไรก็ตามที่อยู่ด้านบนนะแล้วให้คุณผู้ชมเลย
สอง สาม
โยนเฮ้ยอะไร
อันนี้
เป็นโลชั่นน้ำหอม
โลชั่น อันนี้
เป็นโลชั่นน้ำหอมเอาละคุณได้โลชั่นน้ำหอมค่ะยินดีกับคุณด้วยกดมาค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
โลชั่นน้ำหอม
ไลน์ แอด Trylagina นะคะกดอย่างเดียวไม่ได้นะต้องโทรออกด้วยนะคะบอกเลยว่าตั้งแต่พูดมาไม่เคยมีโปรนี้เกิดขึ้นมาก่อนให้แค่รายการคุยแซ่บโชว์เท่านั้นเพราะฉะนั้นคือจะรอว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาก็มีอีกไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะเพราะว่า Trylaginaวันนี้เขาให้แบบขาดทุนแน่ๆแจกเยอะขนาดนี้ค่ะคุณขาไม่ต้องขยี้ตาค่ะของแท้แน่นอนแจกจริงๆแต่ที่สำคัญเงินมีค่อยจ่ายนะคะโทรมาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นอย่าลังเลกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะนะพี่พีเคเขามอบโชคแล้วและ
ค่ะ
เย
นี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
้
ไลน์ แอด Trylagina สองร้อยสายค่ะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่เท่านั้นยังไม่พอแถมขนาดพกพาอีกสองยังไม่พอแถมสเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่งยังไม่พอเมื่อกี้ได้แล้วโลชั่นน้ำหอมขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะที่อยู่ตรงหน้าไปอีกหนึ่
ค่ะ เย้
งเริศ
เยอะมากๆจริงๆ
หกชิ้นนี่ค่ะเกือบหมื่นค่ะเกือบหมื่นแต่ไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะเซรั่มนะคุณขาใช้ได้นาน สามถึงสี่ เดือนเช้าเย็นนะตกแล้ววันละ
ค่ะ
สามสิบห้า บาทคุ้มมากๆโปรที่เอามาให้วันนี้คุณขาวันอื่นพลาดได้แต่วันนี้พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคือตั้งใจมาให้เฉพาะรายการคุยแซบเลยคุณผู้ชมเงินยังไม่ออกไม่เป็นไรยังไม่ต้องจ่ายสักบาทโทรมาจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนค่ะจองสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะว่าอะไรนี่หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวอย่าพลาดค่ะอย่าพลาดของฟรี
ค่ะ
เป็กกี้สองร้อยสายหมดแล้วเว้ย
โดยเด็ดขาด
ใช่แล้วคือประเด็นไม่ใช่อะไรคือแม่หนูอะเป็น
สอง
นี่ไง
แฟนคลับTrylaginaมากจริงๆแม่หนูอะใช้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบกระปุกแล้วถามทีมงานได้เพราะว่าบูมอะซื้อตลอด
แม่โทรทันไหมคุณบูม เข้าใจเลยใครที่เคยใช้แล้วนะถ้าจะซื้อซ้ำแล้วสายหมดเร็วเดี๋ยวเป๊กไม่แปลกใจเลยเพราะว่าอะไรวันนี้ทั้งลดทั้งแถมทั้งแจกนะคะคือไม่จองเสียใจแน่นอนแล้วเป๊กก็ต้องกราบขอโทษด้วยสำหรับคนที่เคยใช้แล้วแล้วโทรไม่ทันนะคะเพราะว่าปกติอะโปรนี้เราจะไม่ให้สายเพิ่มเลยแต่วันนี้โอ๊ยขนลุกเอานะเอานะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ให้อีกให้อีกนะสามร้อย
เอ้ยตื่นเต้น
เย
สายให้อีก
สามร้อย
้เป็น
สามร้อยสาย
สายยังไม่
ห้าร้อย
ค่ะ
โทร
สาย
ให้อีกนะรวมแล้วเป็นห้าร้อยคือสองร้อยแรกหมดแล้วเพราะฉะนั้นรีบโทรค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
ค่ะ
ไลน์ แอด Trylagina ค่ะคุณขาหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาอีกสองค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอนี่คุณพีเคเขามอบความหอมให้คุณโลชั่นน้ำหอมขนาดใหญ่ค่ะหกชิ้นเกือบหมื่นแต่คุณคะคุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะใช้คุ้มจริงๆแล้วที่สำคัญนะคะส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองสิทธิ์เอาไว้ก่อนค่ะพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะคะแต่ต้องโทรเอาจองสิทธิ์นี้ให้ทันนะคุณของถึงมือค่อยจ่ายค่ะแล้วเป๊กมั่นใจว่าทุกอย่างจะไปเร็วมาก
ใช่
เดี๋ยวพี่ขอเบรกนิดนึงแต่จะบอกว่าหลายคนบอกว่าเอ้าฉันไปซื้อตรงตลาดข้างที่ทำงานนะมันก็มีขายอยู่Trylaginaขายเฉพาะในทีวีโดยเฉพาะคุยแซบโชว์เท่านั้นนะไปเห็นตามตลาดถูกกว่าจะเป็นของปลอมด้วยและอย่างอย่างที่สองคือห้าร้อยสายเมื่อกี้หมดเกลี้ยง
ระวังของปลอม
หมดแล้วอะ
แล้วจ้า
เฮ้ย
ทีมงานหมดแล้วจริงเหรอเฮ้ย
เร็วมาก
ไวอะ
แล้วจะทำยังไงอะหมดแล้วคือมันไม่ได้แล้วจริงๆ
พี่เป๊กเอาจริงๆใจใจเพราะว่าพี่เป๊กเป็นพี่ที่หนูเคารพมาก
ถ้าพูดอย่างนี้นะใจใจก็คือแบบ
ใจใจอะหนูเชื่อว่า
ใจสั่นเลยนะ
หนูเชื่อว่าพี่เป็นคนใจ
โดนด่าแน่แต่ว่าเอา
ถึงไหนถึงกัน
เอางี้เอางี้คุณผู้ชมเป๊กทำงานตรงนี้เป๊กเป็น
เอาเลยเป็กกี้เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
พิธีกรด้วย
เอามันเลย
จริงๆแล้วเขาไม่ให้ด้วยนะคือเป๊กคือโอเค
เออ
โดนด่าไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ไม่รู้เป็นยังไงล่ะผู้บริหารTrylaginaว่ายังไงไม่รู้แต่เป๊กให้แบบนี้เลยห้านาทีห้านาทีแบบไม่จำกัดสายกดมาเลยค่ะกดมาแบบย้ำๆรัวๆกับโปรนี้ค่ะหนึ่งกระปุกใหญ่เออหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมสองพกพาแถมสเปรย์แถมตรงนี้ค่ะโลชั่นน้ำหอมหกชิ้นกับหมื่นจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกดค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอด Trylagina กดเดี๋ยวนี้เงินยังไม่ต้องจ่ายค่ะคุณขาขอถึงมือค่อยจ่ายกดมาค่ะหลอดใหญ่มากว้าวTrylaginaค่ะ
หมดเวลาสำหรับ
ตายตายจดหมายผิดซอง เบิ่งคุยแซ่บโซ่แล้วกะ อย่าลืมซับตะไคร้ละกะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
อืมกดกริ่งกริ่งเนี่ยเด้อ